ตอนนี้ก็หลังจาก สอบใบขับขี่เสร็จนะครับ อันนี้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนได้ประมาณนะครับ จากการเรียนรู้มาแล้วก็เอามาทดสอบขับบนถนนใหญ่ตามจุดต่างๆบ้างนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปสอบมาแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะครับ ใบขับขี่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ มาขับบนถนนใหญ่นะครับ อันนี้มันเป็นอะไรที่ชิลแล้วนะครับ เพราะว่าเราเรียนรู้มาเยอะแล้วนะครับ เรา ขับตามจุดต่างๆแล้วตามพื้นฐานในที่ต่างๆ แล้วเราก็ถนนใหญ่ไม่มีปัญหาครับ อาจจะมีการเกร็งบ้างเล็กน้อยของมือใหม่นะครับ บางคนก็ปรับตัวได้นะครับ ตอนสอนมันเกร็งมาหมดแล้วก็อาจจะไม่ไม่เกร็งนะครับ ก็สบายไป มือใหม่นะครับ ผมจะย้ำตลอดว่าเวลาขับรถให้ดูให้ดีนะครับ เวลาจะแซงเวลาจะเปลี่ยนเลนนะครับ ซ้ายขวา ใช้ฟงใช้ไฟนะครับ ให้สัญญาณไฟทุกครั้งที่เราจะขยับเปลี่ยน ครับก็ยังไงถ้าสนใจเรียนนะครับ สเต็ปของครูต้านี่แหละนะครับ สไตล์นี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ใน YouTube นะครับที่เห็น นะครับ ทุกพื้นที่ของมหาสารคามนะครับเอ่อเอาเฉพาะคนที่แบบอยากเรียนนะครับ ถ้าถามเฉยๆก็ดูใน YouTube ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันเยอะนะครับ ไม่ขี้เกียจตอบคำถามนะ ถ้าเรียนก็เรียนมานะครับ ก็นัดวันเวลาได้เลยนะครับ ถ้าถามมันไม่เป็นนะครับ ต้องเรียนครับถึงจะเป็นนะครับ อันนี้จากการขับมาก็ เอ่อน้องก็เคยขับมาแล้วนะครับ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็มาเพิ่มความมั่นใจแล้วก็พามาสอบ ยากไหมหนึ่งวันนี้ ยากไหม
เก่งเก่งครับ
เออเวลาสอบมันก็เก่งครับ เวลาในสนามก็เก่ง อันนี้ก็เหมือนกันตอนเรามาติดไฟแดงเราเป็นคันแรก ถ้าใหม่ๆกว่านี้ก็จะเก่งหนักกว่านี้อะไรเงี้ยยิ่งเกียร์กระปุกนะ มันจะเข้าเกียร์มันจะดับไหมมันจะอะไรไหมเนี่ยเราต้องมาเรียนเอาแบบประสบการณ์นะครับ ช่วงนี้นักเรียนก็เวลาขับมาเองก็ดูไฟให้ดีนะครับ บางที่มันก็ปล่อยพร้อมกันนะครับ ก็ต้องสังเกตดูนะครับ ถ้าพีจอดมันลากไกลบางที เวลาออกตัวไปก็เลนนี้เลยนะ ไม่ต้องไปตัดหน้าไม่ต้องไปอะไร ดูก่อน โอเค ไปเรื่อยๆ ดูช่องทางตัวเองแล้วก็ไปเรื่อยๆ เวลาออกจากไฟแดงนะครับมันก็จะมีรถมาเบียดกันนะครับเราก็ใช้ความระมัดระวังเวลาขับ ซ้ายก็จะมีมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยบางทีก็มอเตอร์ไซค์ก็จะไปขวาบ้างไปซ้ายบ้างครับก็ใช้ความระมัดระวัง วิ่งเลนนี้ไปก่อน
ในเนี้ย
อ่าวิ่งไปก่อน เรากระจกตรงนี้ถ้าเขาไม่ตามเราก็ไม่ต้องไปกดดันตัวเองไปเรื่อยๆถ้าเขาตามมาชิดมากเราก็ดูระยะข้างหน้าเราใช่ไหมแล้วถ้ามันห่างเราก็เปิดไฟเพื่อจะเปลี่ยนเลนให้เขาแต่ถ้ามันไม่มีใครมาก็ไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับผม อันนี้เริ่มเสียงหมดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามตรงโลโก้สีแดงๆด้านขวาตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะครับเวลาอัพคลิปอะไรต่างๆจะได้ติดตามครูต้าได้ตลอดนะครับ จับพวงมาลัยอะไรหนึ่งไม่ต้องเออเรา อันนี้ไม่ใช่เกียร์กระปุกแล้วเราก็อาจจะติดนิสัยเดิมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็สองมือไว้ก่อน จะได้ปลอดภัย รถพวกขนอ้อยหรือว่าขนหินขนอิฐขนปูนเนี่ยเวลาขับจริงก็พยายามแซงไป ให้ได้ อย่าไปอยู่ข้างหลังหรือว่าใกล้ๆอันตรายนะครับ บางทีรถขนหินก็หินตกอะไร งานเข้ากระจกแตกอีก ถนนไม่ดีไปวิ่งใกล้ๆเขาเกินก็กระเด็นหินกระเด็นเข้ามาใส่กระจกอีก อันนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่า ไม่มีใครตามมาเราก็ไปเรื่อยๆได้ ถ้าเดินทางไกลไปต่างจังหวัดอย่าอยู่เลนขวานานเกินไปเพราะว่าบางทีมันมีเขตที่จะจับเลนขวาอยู่ ตำรวจมีทั่วไป <laughs> ทุกวันนี้ เปลี่ยนเลน อืมจำ แล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายป้ายเขียวเวลาที่เราผ่านไปไปไหนมาไหนให้เราอ่านด้วยว่าเราจะไปไหนนะครับ มันจะได้ไม่หลงทางเวลาเดินทางเองนะครับ รถเยอะ วันนี้วันที่แปดนะครับ อันนี้ก็ไฟแดงแล้วก็เอ็นบ้างนะครับ จะได้ไม่ต้องไปลากเกียร์ยาวนะครับ พักเกียร์ไว้ ออโต้ไม่มีปัญหาอะไร เวลาก็ ถ้าไม่ไหลก็ปล่อยเบรกได้นะครับ ถ้าไหลก็แตะเบรกไว้เบาๆที่เบรก อันนี้เราอยู่โค้งในสุดแล้วก็เลียบตามโค้งในไปเรื่อยๆ เปิดไฟระยะหกสิบเมตรอย่างน้อยนะครับ เวลาเจอไฟแดงก็มันจะมีป้ายบอกอยู่แล้วนะครับ ประมาณหกสิบเมตรแล้วก็เปิด ถ้ามันมีเส้นขาวก็ไปตามเส้นขาวไหลทางไปตามกันไปเรื่อยๆ วิธีการที่ดีที่สุด แล้วก็ดูขวานะครับ ดูเลนขวา ปิดไฟตั้งหลักตรง อ่า ปิดไฟนี่คือกรณีที่มันไม่คืนนะครับ ถ้าใครจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่คืน ก็ไม่ต้องสงสัย เพราะว่าวงเลี้ยวใช้ไม่เยอะ มันก็จะ เอ่อ ไฟมันจะไม่ปิดนะครับ ต้องไปตามปิดเอง ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ชอบการสอนสไตล์ครูต้า ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทุกมหา พื้นที่ของมหาสารคามนะครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็ได้นะครับ ร้อยเอ็ดขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ สนใจก็ไปสอนถึงประตูหน้าบ้านครับ มาไม่ถึงก็โทรหาได้นะ